คุกกี้แลนด์ช็อปเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้องคุกกี้แลนด์ช็อปโน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้องคุกกี้แลนด์ช็อปไปเติมกันเลย สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะมาแนะนำ10 ทีมที่มีชุดแข่งที่มีสปอนเซอร์เยอะเต็มเสื้อนะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 ครับท่านผู้ชมทั้งบ้านขอเข้ามานะครับพี่น้องอยากได้ชุดแข่งที่มีสปอนเซอร์สนับสนุนเต็มเสื้อนะครับผมก็ได้รวบรวมทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับที่สวยๆให้พวกเราได้ใส่กันในขณะที่เล่นเกมนะครับคลิปนี้ขอสัก300ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเวโดบายด้วยนะครับโอเคไปดูทีมแรกนะครับนี่ เยอะๆเลยนะครับไปดูทีมแรกนะครับ ไปที่ตาสโมสรเบทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับเลือกที่เอเชียโอเชีย ต่อไปนะครับให้พวกเราเลือกที่ AFC Champions League 2ครับก็ไป แล้วตามหาสโมสร นี้นะครับเลือกมาข้างล่างครับ หาสโมสรนี้นะครับอยู่ไหนเอ่ยปึ๊บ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  เนี่ยสโมสรแรกนะครับโอเคกดดันไป back กลับ โอเคนะครับไปดูชุดแข่งของสโมสร FC นาซาบนะครับโอเคไปที่ My Team ครับไปที่ Strip ดูชุดแรกครับนี่ ดูครับโลโก้คัดไม่ใช่แค่โลโก้คัดออกนะครับสปอนเซอร์นะครับเยอะเลยนะครับอันนี้จะเป็นชุดสีส้มครับอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นชุดสีน้ำเงินเห็นไหมครับเต็มเสื้อเลยนะครับโอเคผ่านไปครับชุดแรกดูชุดต่อไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นภาษาอาหรับนะครับทางอาหรับตะวันออกกลางครับอยู่บนเสื้อนะครับเยอะแยะมากมายเลยโอเคไปเลือกดูนะครับ ไปที่ตาสโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ ไปเลือกที่เอเชียโอเชีย แล้วก็เลือกที่ AFC Champions League ตรงนี้นะครับกดเข้าไป เดี๋ยวตามหาสโมสรเปอร์ซิโปลิส FC โอเคนะครับกดดันไป back กลับไปดูชุดแข่งของ สโมสรเปอร์ซิโปลิส FC ครับไปที่ My Team ไปที่ Strip ครับ ดูชุดแรกครับชุดสีแดงครับดูเต็มเสื้อเลยนะครับพี่น้องภาษาอาหรับแล้วก็ สปอนเซอร์สนับสนุนเต็มเสื้อนะครับอีกชุดหนึ่งจะเป็นสีดำครับตามนี้เลยครับพี่น้อง โอเคผ่านไป ไปดูชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็โคตรจะเยอะนะครับพี่น้องจาก ลีกฝรั่งเศสนะครับส่งเข้าประกวดไปดูกันครับว่าสวยขนาดไหนกดไปที่ตาสโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคให้พวกเราเลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปเลือกที่ตัวนี้ครับลีกเอิงแมคโดนัลด์ครับก็ไป แล้วตามหาสโมสรนี้นะครับริวครับโอเคกดดันไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของสโมสรนี้นะครับไปดูนะครับว่าสปอนเซอร์เยอะขนาดไหนครับ ไปที่ My Team ครับ ไปที่ Strip โอเคไปดูชุดแรกครับโอเคครับทั้งกางเกงและเสื้อเลยนะครับของสโมสรนี้โอ้โหเยอะแยะมากมายทั้งถุงเท้าด้วยนะครับโคตรสวยแล้วก็อีกชุดหนึ่งครับเห็นไหมครับมีทั้งเสื้อกางเกงถุงเท้าที่มีแบบสปอนเซอร์โคตรจะเยอะเลยนะครับโอเคผ่านไปครับ ไปดู ทีมต่อไปนะครับพี่น้องตัวนี้ก็มีทั้งเสื้อกางเกงและถุงเท้าด้วยนะครับที่มีสปอนเซอร์สนับสนุนเยอะแยะไปหมดครับโอเคไปดูกันก็ไปที่ ตาสโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ ไปเลือกที่ทวีปยุโรปแล้วก็เลือกที่ ลีกเอิงแมคโดนัลด์ครับก็ไป ตามหาพี่น้องสโมสรแลนด์ครับโอเคกดดันไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของสโมสรนี้นะครับ ไปดูว่าเยอะขนาดไหนครับ My Team ครับไปที่ Strip ดูชุดแรกครับ ชุดนี้ครับเห็นไหมครับโคตรจะลายตาครับพี่น้องโคตรเยอะโอเคนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งครับ จะออกโทนแบบสีเขียวเข้มๆนะครับสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเยอะแยะมากมายเลยนะครับตามนี้ครับพี่น้อง ไปดูชุดต่อไปครับตัวนี้จะเป็นโทนสีแดงนะครับทั้งแดงและขาวครับพี่น้อง โอเคนะครับกดไปที่ตาสโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปถึงครับ ต่อไปเลือกที่ทวีปยุโรป แล้วตามหาลีกตรงนี้ครับลีกเอิงแมคโดนัลด์ครับก็ไป ต่อไปเลือกที่ ตามนี้นะครับนี่สโมสรนี้นะครับเลข29ตรงนี้ครับไม่รู้ว่าออกเสียงว่าไงครับกดดันไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของ สโมสรนี้นะครับ โอเคไปที่ My Team ไปที่ Strip ครับ ดูชุดแรกพี่น้อง ทั้งถุงเท้ากางเกงเสื้อโอ้โหเต็มไปหมดนะครับโลโก้สปอนเซอร์นะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นสีขาวลายๆแบบนี้ครับนี่โอ้จะสวยทั้ง2ชุดเลยนะครับพี่น้องโอเคตามนี้ครับ ไปดูชุดต่อไปครับ จากลีกเอิงฝรั่งเศสเหมือนกันครับตัวนี้ก็เต็มไปหมดนะครับลีกเอิง ชุดจะโคตรจะสวยเลยนะครับไปดูกันครับไปที่ตัสโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ ต่อไปเลือกที่ทวีปยุโรป แล้วก็ลีกเอิงเหมือนเดิมครับพี่น้องกดเข้าไป ตามหาครับนี่ข้างล่างเลยครับสโมสรนี้นะครับใกล้ๆกันครับกดดันไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของ สโมสรนี้นะครับไปที่ My Team ไปที่ Strip ดูชุดแรกครับ ทั้งกางเกงและเสื้อครับเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหโคตรรกนะครับแต่ผมว่าสวยนะ โอเคครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งครับเป็นโทนสีขาวครับพี่น้องเห็นไหมครับตามนี้ครับจัดไปเลือกดูนะครับ ไปดูชุดต่อไปครับชุดนี้ก็เต็มทั้งกางเกงและเสื้อนะครับโอเคไปดูกันไปที่ตัสโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ ต่อไปเลือกที่ทวีปยุโรปเดี๋ยวตามหาตรงนี้นะครับลีกเอิงแมคโดนัลด์ครับก็ไปเลือกที่สโมสรนี้ครับนี่ข้างล่างกันเลยนะครับกดดันไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของ ทีมนี้นะครับพี่น้องไปที่ My Team ไปที่ strip ครับ นี่ชุดแรกครับนี่กางเกงก็มีโลโก้สปอนเซอร์ครับแล้วก็ข้างบนก็เยอะเลยครับเต็มเสื้อเลยแล้วก็ชุดหนึ่งครับตามนี้ครับจัดไป ไปดูชุดต่อไปครับตัวนี้จะเป็นโทนสีขาวก็มีทั้งกางเกงและเสื้อเหมือนกันนะครับโอเคไปดูกันว่าสวยขนาดไหนก็ไปที่ตัดสโมสร ไปที่ setting ไปที่ครับ ต่อไปนะครับ ให้เลือกที่ทวีปยุโรป ลีกเอิงเหมือนเดิมครับแมคโดนัลด์ครับกดเข้าไป ตามหาครับพี่น้อง สโมสร AS แซงเอเตียนครับกดดันไป back กลับ โอเคครับไปดูนะครับใครชอบโทนสีเขียวก็น่าจะชอบแบบชุดนี้อยู่นะครับไปที่ My Team ไปที่ strip ครับพี่น้อง ชุดแรกครับเนี่ยเสื้อครับก็เต็มเลยครับกางเกงก็เต็มครับถุงเท้าก็มีนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นโทนสีขาวกางเกงเขียวครับนี่โอ้โหโคตรสวยนะครับจัดไปพี่น้อง ไปดูชุดนี้ครับเนี่ยชุดนี้เหมือนแบบ แบบโคตรดีนะครับดูครับจะพาไปดูครับว่าผมโคตรชอบนะชุดนี้ส่วนตัวนะครับไปที่ตาสโมสร ไปที่ setting ไปที่ไปทีมครับ ให้เลือกที่ทวีปยุโรปต่อไปให้เลือกที่ลีกเอิง BKT ครับโอเคเขาก็ไป ตามหาพี่น้อง สโมสรนี้ครับMFC โอเคครับกดดันไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของสโมสรนี้ครับ MFC นะครับแต่ข้างหน้าไม่รู้ว่าอ่านว่าไงนะครับไปที่ My Team ไปที่ strip ครับ ชุดแรกครับโคตรสวยครับดูโลโก้สปอนเซอร์ครับเต็มเสื้อเลยนะครับกางเกงก็มีโลโก้สปอนเซอร์นะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งครับจะเป็นโทนสีขาวครับตามนี้เลยนะครับพี่น้องโคตรสวยจะไป ดูชุดต่อไปครับตัวนี้ก็จะเป็นโทนเหลือง แดงนะครับแดงแบบ แดงนิดๆนะครับโอเคนะครับไปดูนะครับว่าสวยขนาดไหนไปที่ตัดสโมสร ไปทีม setting ไปที่ไปทีมครับ โอเค เลือกที่ทวีปยุโรปครับต่อไปเลือกที่ลีกเอิง BKT ครับก็ไป ต่อไปครับเลื่อนมาครับพี่น้องตามหาสโมสรโรเดสครับโอเคครับกดดันไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของสโมสรนี้นะครับสวยเลยนะครับไปที่ My Team ไปที่ strip ครับ ดูชุดแรกครับเห็นไหมครับถุงเท้าก็มีสปอนเซอร์ครับกางเกงก็มีสปอนเซอร์ครับแล้วก็เสื้อโคตรจะเต็มเลยครับทั้งเสื้อกางเกงถุงเท้าครับพี่น้องแล้วก็อีกชุดหนึ่งจะเป็นโทนสีเหลืองครับนี่ตามนี้เลยครับเยอะแยะมากมายเลยจัดไป ดูชุดต่อไปครับตัวนี้ก็จะเป็นโทนขาวน้ำเงินนะครับโลโก้โคตรเยอะเหมือนกันครับไปดูกันครับไปที่ตาสโมสร ไปที่ setting ไปที่ไปทีมครับ ไปเลือกที่ทวีปยุโรป เดี๋ยวตามหาลีกเอิงเหมือนเดิมครับ BKT กดเข้าไป เดี๋ยวเลื่อนมาข้างล่างครับ สโมสร SC บรัตเตรียนะครับไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหมนะครับ กดดันไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของสโมสรนี้ครับ นี่โอเคนะครับ ไปที่ My Team ไปที่ Strip ครับ ดูชุดแรกครับมีกางเกงทั้งกางเกงนะครับถุงเท้า แล้วก็เสื้อเต็มไปด้วยสปอนเซอร์สนับสนุนนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นสีขาวครับ โอเคนะครับ ตามนี้ครับพี่น้อง ไปดูชุดต่อไปครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโทนส้มขาวครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ไปที่ตาสโมสร ไป team setting ไปที่ team ครับ ไปเลือกที่ทวีปยุโรป จะตามหาลีกสกอตครับกดเข้าไป ไปเลือกที่สโมสรดันดียูไนเต็ด FC ครับ กดดันไป โอเค back กลับ ไปดูชุดแข่งของสโมสรดันดียูไนเต็ด FC ครับ ไปที่ My Team ไปที่ Strip ครับ ดูชุดแรกครับเห็นไหมครับ ชุดแรกครับโคตรสวยครับ โลโก้โคตรเยอะนะครับ ทั้งกางเกง ถุงเท้า เสื้อเต็มไปด้วยสปอนเซอร์เยอะแยะมากมายครับ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นสีขาวกางเกงส้มครับเพียงนะครับ ตามนี้ครับ ไปดูชุดต่อไปครับนี่ถ้าใครคิดถึงบริษัท โคคาโคล่านะครับ ชุดนี้โอ้โหโคตรดีนะครับพี่น้อง ไปดูกันครับ โอเค ไปที่ตาสโมสร ไป team setting ไปที่ team ครับ ไปที่ North and Central America ครับ ต่อไปเลือกที่ลีกเม็กซิโก ไปครับให้เลือกที่สโมสรที่ 1 เลยนะครับ โอเค กดดันไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของสโมสรนี้นะครับ โอเคนะครับ ไปที่ My Team ไปที่ Strip ครับ ดูชุดแรกครับนี่ ดูครับเหมือนแบบสโมสรจากโคคาโคล่านะครับ ส่งเข้าประกวดอะไรแบบนี้นะครับโคตรสวยนะครับ อีกชุดหนึ่งก็จะเป็นโทนสีขาวครับ ตามนี้ครับพี่น้องโลโก้เยอะแยะมากมายครับ สปอนเซอร์สนับสนุนเยอะเลยนะครับ จัดไป ไปดูชุดต่อไปครับพี่น้อง ชุดนี้ครับ จะเป็นออกแบบสวยๆครับ ทั้งกางเกงนะครับ โอเคไปที่ตาสโมสร ไป team setting ไปที่ team ครับ ไปเลือกที่ North and Central America ไปเลือกที่ลีกเม็กซิโกครับ ตามหาสโมสรนี้นะครับไทกรีด โอเคนะครับ กดดันไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของสโมสรนี้นะครับ โลโก้คาดอกเยอะแยะมากมายครับ ไปที่ My Team ไปที่ Strip ครับ ดูชุดแรกครับพี่น้องเอ๋ไหมครับ ทั้งกางเกงเสื้อ ถุงเท้าเต็มไปด้วยสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งครับสวยๆครับ โอเค จัดไป ดูชุดต่อไปนะครับ ชุดนี้จะเป็นโทนสีดำแบบสปอนเซอร์แม่งโคตรจะเยอะนะครับ ไปดูกันครับก็น่าสนใจครับ ทีมนี้ไปที่ตาสโมสร ไป team setting ไปที่ team ครับ ต่อไปเลือกที่ตรงนี้นะครับพี่น้อง North and Central America เหมือนเดิม ต่อไปลีกเม็กซิโกส่งเข้าประกวดครับกดเข้าไป เดี๋ยวตามหาครับครับซันโตสนะครับโอเค ลากุน่าครับโอเคกดดันไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของสโมสรนี่ครับขับซันโตสนะครับ ไปที่ My Team ไปที่ Strip ครับ ชุดแรกครับดูครับพี่น้องดูเสื้อครับโอ้โหโคตรเยอะสปอนเซอร์นะครับแล้วก็เกงก็สปอนเซอร์เยอะนะครับถุงเท้าก็มีสปอนเซอร์ด้วยนะครับโอเค นี่อีกชุดหนึ่งครับโอเคนะครับถ้าใครชอบโทนสีดำก็ทีมนี้สวยเลยนะครับจัดไปครับ ไปดูชุดต่อไปครับชุดนี้ก็เต็มไปด้วยสปอนเซอร์เลยนะครับบอกเลยชุดนี้ผมก็ใช้นะโอเคไปดูนะครับว่าสวยขนาดไหนกดไปที่ตาสโมสร ไป team setting ไปที่ My Team ครับ เดี๋ยวตามหาทวีป North and Central America ครับ เลือกที่ลีกเม็กซิโกกดเข้าไป ตามหาสโมสรนี้ครับเอตเลติโกเดอซันหลุยครับกดดันไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของสโมสรเอตเลติโกเดอซันหลุยครับกดไปที่ My Team ไปที่ Strip ครับ ดูชุดแรกครับนี่ลายตามากครับกางเกงถุงเท้าชุดแข่งเต็มไปด้วยสปอนเซอร์สนับสนุนนะครับเต็มเลยนะครับพี่น้องอีกชุดหนึ่งดูครับโอ้โหโคตรดีครับจัดไป ไปดูชุดต่อไปครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ โอเคไปดูนะครับว่าสวยขนาดไหนครับกดไปที่ตาสโมสร ไป team setting ไปที่ My Team ครับ เลือกที่ North and Central America กดเข้าไป ตามหาลีกเม็กซิโกครับ ต่อไปเลือกที่สโมสรนี้นะครับโอเคกดดันไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของสโมสร นี้นะครับไปที่ My Team ไปที่ Strip ครับ ดูชุดแรกครับนี่ชุดแรกครับเต็มเยอะแยะมากมายนะครับสปอนเซอร์สนับสนุนนะครับแล้วก็ชุดหนึ่งจะเป็นโทนสีขาวครับโอเคครับจัดไป ไปดูชุดต่อไปครับชุดนี้โคตรชอบเลยครับใครชอบแบบสีเขียวเหนียวซับครับบอกเลยโลโก้สปอนเซอร์สนับสนุนเต็มเสื้อเลยนะครับไปที่ตาสโมสร ไป team setting ไปที่ My Team ครับ โอเคครับตามหาทวีป North and Central America เหมือนเดิมครับ เลือกที่ลีกเม็กซิโกเข้าไป ตามหา สโมสรขับตรงนี้ครับลีออนครับกดดันไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของสโมสร นี้นะครับไปที่ My Team ไปที่ Strip ครับ ดูชุดแรกครับโทนสีเขียวนะครับดูมันต้องขอส่งเข้าประกวดครับโคตรจะเยอะนะครับสปอนเซอร์สนับสนุนนะครับอันนี้จะเป็นโทนสีเขียวครับอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นโทนสีขาวครับกางเกงเขียวครับดูสปอนเซอร์เยอะเลยนะครับจัดไป ไปดูชุดต่อไปครับตัวนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับโอเคไปดูกันไปที่ตาสโมสร ไป team setting ไปที่ My Team ครับ ตามหาทวีปนี้เหมือนเดิมนะครับ North and Central America ต่อไปเลือกที่ลีกเม็กซิโกครับ ตามหาสโมสรนี้ครับ GD ครับโอเคกด done ไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของสโมสร GD นะครับไม่รู้ว่าออกเสียงว่าไงนะครับไปที่ My Team ไปที่ Strip ครับ ดูชุดแข่งนี้ครับเห็นไหมครับทั้งกางเกงเสื้อถุงเท้านะครับเยอะเลยนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งครับนี่ตามนี้ครับสวยๆครับจัดไป ไปดูชุดต่อไปครับชุดนี้ก็โคตรเยอะนะครับจากลีกเม็กซิโกเหมือนเดิมครับไปที่ตาสโมสร ไปที่ Setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคเลือกที่ North and Central America ต่อไปลีกเม็กซิโกครับเหมือนเดิมครับก็ไป ตามหาสโมสรนี้ครับมันสวยนะครับพี่น้องจากลีกเม็กซิโกเขาสวยนะครับโอเคกด done ไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของสโมสรนี้นะครับไปที่ My Team ไปที่ Strip ครับ โอเคชุดแรกครับนี่ ครึ่งครึ่งครับชุดครึ่งครึ่งนะครับโลโก้สปอนเซอร์โคตรเยอะครับอีกชุดหนึ่งครับชุดนี้นะครับจัดไป ไปดูชุดต่อไปครับชุดนี้ผมโคตรจะชอบนะครับโลโก้สปอนเซอร์โคตรเยอะครับไปที่ตาสโมสร ไปทีม Setting ไปที่ไปทีมครับ ต่อไปเลือกที่ North and Central America ต่อไปเลือกที่ลีกเม็กซิโก แล้วก็เลือกที่สโมสรนี้ครับข้างล่างกันเลยนะครับกด done ไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของตัวนี้นะครับ จากลีกเม็กซิโกส่งเข้าประกวดทั้งหมดเลยไปที่ My Team ครับไปที่ Strip ครับ ดูชุดนี้ครับผมชอบชุดนี้ครับโตเต็มเสื้อเลยพี่น้อง โอ้โหแล้วก็อีกชุดหนึ่งครับเป็นโทนสีขาวนะครับโอเคจัดไปพี่น้อง ดูชุดนี้ครับ ชุดนี้ก็ครับก็จะมี โลโก้คาดอกนะครับที่เป็นรูปคนครับโอเคกดไปที่ตาสโมสร ไปทีม Setting ไปที่ไปทีมครับ ไปที่ North and Central America ต่อไปเลือกที่ลีกเม็กซิโกก็ไป ตามหาสโมสรนะครับ CF Pachuca ครับกด done ไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของสโมสร CF Pachuca ครับไปที่ My Team ไปที่ Strip ครับ ดูชุดนี้ครับดูโลโก้สปอนเซอร์โคตรเยอะครับเต็มเสื้อนะครับกางเกงก็มีก็ชุดนี้ก็จะเป็นโทนสีส้มครับโอเคจัดไปครับ ดูชุดต่อไปครับชุดนี้ก็เต็มไปด้วยสปอนเซอร์นะครับโอเคไปที่ตาสโมสร ไปทีม Setting ไปที่ไปทีมครับ ไปดูชุดนี้ครับ North and Central America ครับ ไปที่ลีกเม็กซิโก ต่อไปเลือกที่สโมสรสุดท้ายเลยนะครับโอเคกด done ไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของสโมสร นี้นะครับไปที่ My Team ไปที่ Strip ครับ ดูชุดแรกครับ โอ้เยอะนะครับโอเคชุดสีขาวครับอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นนี่โคตรจะสวยนะครับทั้ง2ชุดเลยจัดไปครับพี่น้องไปดูจากไทยลีกส่งเข้าประกวดนะครับผมแนะนำ2ทีมนี้นะครับ โคตรจะเยอะครับไปดูทีมแรกครับจากไทยลีกครับไปที่ตาสโมสร ไปทีม Setting ไปที่ไปทีมครับ โอเคครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนีย โอเคครับให้เลือกที่ไฮลักรีโวไทยลีกครับ ตามหาสโมสรดงบัวพิชยะ FC กด done ไป โอเคครับ back กลับ ไปดูชุดแข่งของ สโมสรนี้นะครับไปที่ My Team ไปที่ Strip ครับ ดูชุดแรกครับนี่เต็มนะครับ เสื้อชมพูกางเกงดำนะครับโลโก้เยอะนะครับเต็มเสื้อเลยอีกชุดหนึ่งครับนี่ชุดนี้ก็สวยนะครับโอเคครับจัดไป ไปดูชุดต่อไปครับตัวนี้บอกเลยแนะนำครับโอเคไปที่จัดสโมสรไป team setting ไปที่ไปทีมครับ เลือกที่เอเชียโอเชียเนีย ต่อไปเลือกที่ไฮลักรีโวไทยลีกครับ แล้วตามหาสโมสรนี้นะครับนี่นครราชสีมา FC ส่งเข้าประกวดครับกด done ไป back กลับ ไปดูชุดแข่งของสโมสรนครราชสีมา FC ครับไปที่ My Team ไปที่ Strip ครับ ชุดแรกครับสีส้มครับนี่เลยสปอนเซอร์เต็มเสื้อครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งครับเป็นสีขาวชุดนี้โคตรสวยนะครับเหมือนเพลิงไฟอะไรแบบนี้นะครับโอเคจัดไปครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ชุดแข่งที่มีสปอนเซอร์ สวยๆเต็มเสื้อนะครับท่านผู้ชมทางบ้านขอมาครับจารย์ต้องจัดให้นะครับถ้าใครอยากได้ชุดแข่งลักษณะไหนนะครับสีอะไร หรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นโอบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ